Chefrin นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาแล้วนะฮะกับน้ำยำปลาร้านะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ เราจะมาทำกันช่วงสงกรานต์นี้ ใครนะครับติดตาม Chefrin นะครับเอาสูตรนี้นะครับไปทำได้เลย ให้กับครอบครัวแล้วก็ เพื่อนๆนะฮะเพื่อนบ้านได้ทานกัน ทำให้ดูกันจะๆครับไม่หลอกลวง พริกขี้หนูนะครับ100 กรัม กระเทียม 50 กรัม ใช้กระเทียมจีนนะฮะปอกเปลือก น้ำมะนาวนะครับ330 กรัม อันนี้จะคั้นเองหรือจะใช้มะนาวขวดก็ได้เช่นกันนะครับ น้ำปลาร้าครับเราใช้ของไม้นะฮะ330 กรัม ขวดหนึ่ง นี่ครับส่วนประกอบทั้งหมดนะครับน้ำตาลทราย100 กรัมผงชูรส25 กรัม ตะไคร้1ต้นกระเทียมดอง2หัวน้ำกระเทียมดอง25 กรัมนะครับ ชั่งน้ำหนักให้หมดนะฮะ พริกขี้หนูจินดานะครับสีแดงกับสีเขียวผสมกัน น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะนาวนะครับ กระเทียมดองนี้เราก็จะแกะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะง่ายในการปั่นนั่นเอง รากผักชีนะครับ 4-5 อันนะฮะ ล้างให้สะอาดแบบนี้นะครับ พอปั่นเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะเทออกมาใส่ภาชนะ
มีแต่เป็นเส้นไม่มีแล้วนะ
จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ สังเกตดูว่าน้ำปลาร้านะครับขวดนี้นะฮะ330 กรัม มันจะเท่ากันกับน้ำมะนาวนะครับนั่นก็คือ330 กรัม ถ้าเกิดใครไม่ ทานปลาร้านะครับเปลี่ยนน้ำปลาร้าตัวนี้เป็นน้ำปลาแทนนะฮะก็จะเป็นน้ำยำน้ำปลานะครับ ใช้ได้เหมือนกันรสชาติดีเหมือนกันนะครับ ผักที่ใช้กับยำ ปลาร้านะครับก็จะมีแค่นี้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่หอมแดงแคกับผักชีใบยาวนะฮะผักชีใบเลื่อยนั่นเอง เราก็จะตักน้ำยำนะครับของเราผสมกับ ผักทั้งสองชนิด คนให้เข้ากันแล้วก็จะวางของทอดอะไรด้านบนได้ครับ นะอันนี้เราก็เอาหมูย่างวางลงไปเลยแบบนี้นะครับ หรือจะนำไปคลุกกับ วัตถุดิบอื่นๆก็ได้เช่นกันครับยำปลาแซลมอนยำกุ้งสด ยำทะเลเป็นต้นแบบนี้เลย นะถ้าเป็นหมูกรอบอะไรเราจะวางด้านบน อันนี้คือปลาหมึกทอดกรอบนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ